สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเช็คดูข่าวดีที่จะทำให้คุณใจฟูกันนะคะ ในช่วงนี้ว่ามีเรื่องอะไร วันนี้ขอไพ่ Oracle สามใบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ คือไพ่ต้นไม้ขึ้นมานะ ต้นไม้เนี่ยคือความร่มเย็นเป็นสุขนะ ถ้าเวลาเพื่อนๆอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ คุณกำลังจะรู้สึกสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้น อาจจะมีอิสระมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ เนี่ยคือไพ่ปลานะคะขึ้นมา สัญลักษณ์ของความอิสระค่ะนะ หรือว่าใครบางคนที่คุณแบบรู้สึกหมั่นไส้นะคะ ไม่ชอบคนคนนี้มากๆเลย หรือว่าเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตคุณเนี่ย ได้ตัดออกไปจากชีวิตน่ะ ได้ห่างหายออกไปจากชีวิตแล้วนะคะ เนี่ยคนแทงข้างหลังก็ได้นะคะ คนที่คิดไม่ดีพูดไม่ดีกับคุณเนี่ยออกไปแล้วคุณมีความสบายใจมากยิ่งขึ้น หรือว่าไพ่ต้นไม้เนี่ยเกี่ยวกับการได้รับการอุปถัมภ์อะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้างานนะคะ ผู้ร่วมงานหรือว่าคนในครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าแฟนตัวเองได้เช่นกัน บุตรหลานบริวารก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องสบายใจนะคะสำหรับคุณในช่วงนี้สำหรับชาวธนูค่ะ เรามาดูไพ่ยิปซีกันบ้างนะคะ ใบแรกหกเหรียญขึ้นมาเนี่ยหกเหรียญคือการได้รับการอุปถัมภ์อะไรบางอย่างนะ ช่วงนี้ชาวธนูอาจจะได้ของขวัญของมีค่านะคะ เงินทอง อั่งเปาตรุษจีนเนี่ยได้หมดเลยนะคะ จากคู่จากแฟนก็ได้หรือว่าได้รับการติดต่อจากลูกค้ารายใหญ่แบบเนี้ยแล้วคุณได้เงินได้ค่าคอมมิชชั่นอะไรบางอย่างนะคะ จากตรงนั้นเนี่ยคือหกเหรียญนะ หรือว่าสำหรับคนที่โสดสนิทอยู่เลยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะเออนะ แล้วมีไพ่เนี่ยของต้นไม้ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วหกเหรียญขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยหมายถึงว่าคุณกำลังจะได้เจอคู่อุปถัมภ์หรือว่าคนเข้ามาแล้วทำให้คุณสบายใจมากขึ้นนะหกเหรียญใครที่กู้ยืมเงินธนาคารอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องธนาคารก็ได้นะ กู้เงินจากที่อื่นๆนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติค่ะ มีไพ่อัศวินขึ้นมาถึงสองใบติดเลย ดอกไม้อันนี้ก็คือไม้เท้านะคะนะ อัศวินถือไม้เท้ากับอัศวินถือดาบขึ้นมาสองใบติดเนี่ย ช่วงนี้อาจจะยุ่งเอาซะหน่อยนะ หรือว่ามีเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ต้องเหนื่อยต้องหนักเนี่ย อัศวินขึ้นมาสองใบ แต่ว่ามันตามมาจากไพ่หกเหรียญเนี่ย การทำงานหนักของคุณนะคะ การขยันมุ่งมั่นเนี่ย คุณอาจจะได้พบเจอกับลูกค้ารายสำคัญนะ สำหรับคนที่ทำงานอยู่นะคะนะ หรือว่าได้รับเคสสำคัญสำคัญลูกค้ารายใหญ่เนี่ยได้นะคะ มาอุปถัมภ์กัน มีอัศวินถือดาบขึ้นมา คุณจะมีความเด็ดเดี่ยวมากยิ่งขึ้นนะ หรือว่าถ้าในช่วงนี้นะหรือว่าก่อนหน้านี้มีอุปสรรคอะไรบางอย่างกับชีวิตนะ เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยซะเหลือเกิน มันอึดอัดซะเหลือเกินเนี่ย มีไพ่ Knife นะคะ ไพ่ดาบขึ้นมาเนี่ย เหมือนคุณน่ะรู้สึกว่าแบบมีแรงฮึกเหิม มีกำลังใจ มี passion อะไรบางอย่างนะคะ มากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ค่ะ สองไม้เท้าขึ้นมานะคะ เกี่ยวข้องกับด้านต่างประเทศจะโดดเด่นเป็นที่สุดเลยนะ ใครที่กำลังดีลกับลูกค้าต่างชาติอยู่นะคะ หรือว่ามีคู่ค้าคู่สัญญาเป็นชาวต่างชาติเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการอุปถัมภ์นะ มีไพ่หกเหรียญแล้วมีไพ่สองไม้เท้าขึ้นมานะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะ หรือว่าเพื่อนสนิทก็ได้นะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังวางแผนอะไรเพื่ออนาคตในปีนี้อยู่ สองไม้เท้านะ แล้วมีหกเหรียญขึ้นมา อัศวินขึ้นมาสองใบเนี่ย อาจจะทำกิจการร่วมกัน การค้าการขายร่วมกันนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะ ส่วนทางด้านต่างประเทศนะ เน้นหลักเลยนะคะ สองไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยใครต้องการเดินทางไปต่างประเทศนะ จะด้วยการงานนะคะ ตามคู่ครองวีซ่าคู่สมรสนะคะ หรือว่าไปเรียนไปศึกษาต่อเนี่ย แล้วคุณกำลังรออยู่นะ คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเช่นกันนะคะ ได้รับการอนุมัติเนี่ย อะไรบางอย่างมีหกเหรียญขึ้นมา แล้วก็สองไม้เท้าขึ้นมาค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้เดินทางไปในที่ที่คุณไม่เคยไป พบปะผู้คนที่คุณไม่เคยรู้จักนะคะ connection อะไรใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้จักได้ สองไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นเลยค่ะ มีไพ่ Empress ขึ้นมานะคะ ไพ่ The Empress เนี่ย บุตรบริวารของคุณนะ จะนำเรื่องดีๆมาให้แก่คุณในช่วงนี้นะคะ The Empress ขึ้นมาเนี่ย หรือว่าได้รับการอุปถัมภ์จากคู่ครองได้ค่ะ ได้หกถ้วยนะคะ กับหกเหรียญขึ้นมาสองใบเนี่ย สำหรับชาวธนูที่โสดสนิทอยู่เลยนะ ช่วงนี้อาจจะมีคนแวะเวียนนะคะ เข้ามาทำความรู้จักทักทายคุณได้นะ หรือว่าคุณกำลังจะได้พบเพื่อนเก่าๆนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนเก่าๆที่คุณเคยรู้จักมาในอดีตเนี่ยเข้ามาทักทายคุณนะคะ อาจจะแท็กหา message กัน หรือว่าบางทีเนี่ยอยู่ดีๆเจอกันโดยบังเอิญได้เช่นกัน หรือว่าคุณมีความรู้สึกที่หวนคิดถึงอดีตได้นะ มีไพ่หกถ้วยขึ้นมา แล้วก็มีไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมาค่ะ อืม เป็นการงานนะคะ คุณอาจจะมี passion แรงบันดาลใจอะไรบางอย่างในช่วงนี้นะ มีไพ่อัศวินเนี่ยขึ้นมาถึงสองใบเลย อัศวินเนี่ยลักษณะนิสัยของเขานะ เป็นคนที่ต่อสู้ฝ่าฟัน มี passion เหมือนกับมีไฟน่ะ ทะเยอทะยานอยากจะลงมือทำอะไรสักอย่างนะคะ เอ่อ ถามว่าประสบความสำเร็จไหม มีไพ่เนี่ยของสองไม้เท้าขึ้นมา ต้องอาศัยการวางแผนอะไรบางอย่างนะ หรือว่าถามผู้รู้ได้นะคะ มีไพ่ของต้นไม้กับไพ่หกเหรียญขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะได้รับคำปรึกษาจากใครบางคนแล้วประสบความสำเร็จได้ค่ะ คุณมีเกณฑ์การเดินทางในช่วงนี้นะคะ มีไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมา แล้วก็มีไพ่หนึ่งดาบ ลักษณะ energy ที่ขึ้นมาเลยนะคะ ให้กับชาวธนูเนี่ย เหมือนคุณน่ะต้องการทำอะไรบางอย่างมากๆเลยในช่วงนี้ แล้วอยากที่จะประสบความสำเร็จมากๆ โดยเฉพาะเรื่องการงานการเดินทาง การโยกย้ายนะคะ การทำอะไรใหม่ๆเนี่ย มีไพ่เมจิกเชียนขึ้นมา แม้แต่การสอบแข่งขัน สอบบรรจุนะคะ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนที่เรียนได้เช่นกันนะ หรือว่าต้องการทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับด้านการงานของตัวเองนะคะ Magician ขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่เรื่องงานใหม่จะโดดเด่นเป็นที่สุดเลย เพราะฉะนั้นนะ ใครที่กำลังสมัครงานอยู่ในช่วงนี้นะคะ หรือว่ารอการเปลี่ยนงานเอางี้นะ เนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ย ถามว่ามันเหนื่อยหนักไหม มันต้องเหนื่อยอัศวินขึ้นมาถึงสองใบ แต่ว่าคุณกำลังจะได้รับงานใหม่ หรือว่าคุณกำลังจะได้รับโปรเจกต์อะไรสำคัญ โอกาสใหม่ๆสำคัญสำคัญได้เช่นกันค่ะ เนี่ยคือไพ่ Magician เลยนะ แล้ว Judgment ขึ้นมาเนี่ย มันคือไพ่ของการที่รออะไรบางอย่างมามากๆ แล้วแบบมันไม่มาถึงฉันสักที จะเป็นโอกาสก็ได้นะคะ เนี่ยโอกาสไพ่สองไม้เท้านะคะ ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาเนี่ย โอกาสใหม่ๆนะ ในด้านการทำงานในการหาเงินนะ หรือว่าแม้กระทั่งความรักได้เช่นกันนะคะ รอแล้วรออีกแล้วมันไม่มาสักทีนะ แต่ว่าเวลามีไพ่ Judgment ขึ้นมาเนี่ย หมายถึงว่ามันจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝันนะคะนะ ขอยกตัวอย่างนะ เช่นคุณไม่คิดหรอกว่าโปรเจกต์นี้มันจะมาส้มหล่นที่เรานะคะ หรือว่างานเนี้ย โอ้โห สมัครแล้วมีคนแข่งขันสูงมากๆเลย คุณรอแล้วรออีก สู้แล้วสู้อีกนะ แล้วอยู่ดีๆส้มหล่นมาที่ฉันเฉยเลยนะ เกี่ยวกับด้านความรักเวลา judgment ขึ้นมานะคะ บางทีเนี่ยสเปคตั้งอยู่อีกอย่างนึง แต่คนเข้ามานะ ลักษณะท่าทางเป็นอีกอย่างนึงเลย แต่คุยกันถูกคอเฉยเลยนะคะ คุยแล้วสบายใจมากๆนะ หรือว่าอาการเจ็บป่วยก็ได้นะ เวลา judgment ขึ้นมาเนี่ย คุณไม่คิดว่าโรคนี้มันจะหายหรอก แต่อยู่ดีๆอาการขึ้น ดีขึ้นเฉยเลย หรือว่าเจอหมอที่ถูกโรคนะคะ เจอยาที่ใช่สำหรับคุณเนี่ย ได้เช่นกัน คุณมีโอกาสที่จะได้ รับสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ จากการอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เนี่ย คือไพ่ใบนี้นะคะ Judgment ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะ หนึ่งดาบมันคือ Victory มันคือชัยชนะอะไรบางอย่างนะคะ แล้วขึ้นมาเนี่ย ข้างใต้กับไพ่อัศวินถือดาบค่ะ คนที่ต่อสู้กับชีวิตมากๆนะ คือการที่คุณต่อสู้ฝ่าฟันกับชีวิตเนี่ย ผลลัพธ์มีแน่นอนนะคะ คือการประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง หรือว่าอุปสรรคที่คุณพบเจอตอนนี้ในณขณะนี้เลยนะ สำหรับชาวธนูนะคะ มันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะนะ แม้แต่ว่าจะไม่มีใครให้คุณพึ่งพาก็ตามนะ เวลาหนึ่งดาบขึ้นมานะคะ คุณจะต้องช่วยเหลืออะไรบางอย่างด้วยตัวของคุณเอง คุณผ่านพ้นกับอุปสรรคด้วยตัวของตัวคุณเองค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะ กับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ขอบคุณค่ะ